เมื่อวานราคาทองคำก็ขยับบวกขึ้นมานะคุณวีรพงศ์มาเล่นกรอบบนเลยแม้ว่าการเจรจาสหรัฐกับจีนที่ลอนดอนดูเหมือนออกมาดีแต่ราคาก็ดีดนะครับมาจากอะไรครับ
ครับปัจจัยส่วนหนึ่งนะครับก็มาจากในส่วนของตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภค CPI นะครับของฝั่งอเมริกาที่ออกมาต่ำกว่าคาดการณ์นะครับก็เลยทำให้ในส่วนของภาพรวมของนักลงทุนเนี่ยคาดการณ์มากขึ้นว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดนะครับจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนกันยายน
อืม อืม อืมอืม
นะครับผม โดยล่าสุดนะครับ Fed Watch 2 ของ CME Group นะครับบ่งชี้นะครับว่านักลงทุนให้น้ำหนักมากถึง 60% ครับที่เฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยลงนะครับ 0.25% สู่ระดับ 4.00 ถึง 4.25 ในการประชุมเดือนกันยายนนะครับ
อือฮึ
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะเห็นว่าตัวระดับความเชื่อมั่นอยู่ที่ประมาณ 50 นะครับ
อือฮึ
ก็ถือว่าตัวเลข CPI นะครับที่ประกาศในคืนที่ผ่านมาเนี่ยก็หนุนทำให้ในส่วนของนะครับความคาดการณ์ความคาดหวังของนักลงทุนเนี่ยมองมากขึ้นว่าเฟดน่าจะลดดอกเบี้ยได้เร็วขึ้นนะครับ
อือฮึ
ประกอบกับในส่วนของตัวรัฐมนตรีพาณิชย์ของฝั่งอเมริกาเองนะครับก็บอกว่าอเมริกาเนี่ยจะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับอัตราภาษีศุลกากรนะครับจากระดับปัจจุบันที่เรียกเก็บต่อสินค้านำเข้าจากจีนนะครับ
ครับ อืม
แม้ว่าข้อตกลงทางการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยยังไม่ได้ข้อสรุปก็ตามนะครับด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ครับก็ระบุว่าอเมริกาจะเรียกเก็บภาษีศุลกากรนะครับต่อสินค้าจีนในอัตรา
อือฮึ
55% นะครับแล้วก็ในขณะที่จีนเนี่ยนะครับก็เรียกเก็บ
อืม
ในอัตรา 10% คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็ยังไม่ได้มีอะไรที่ดี
อืม
นะครับถ้ามองในแง่ของสงครามการค้านะครับตัวภาษีทุกตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นภาษีนะครับ
อาๆๆ
ภาษีสากลภาษีตอบโต้นะครับแล้วก็ภาษีเฉพาะสินค้าเนี่ยแล้วก็ภาษีของอเมริกาและจีนเนี่ยนะครับทุกอย่างนะครับยังอยู่ในสเกลเหมือนเดิมนะครับไม่เปลี่ยนแปลงนะครับเราก็จะเห็นว่าสงครามการค้าเนี่ยมันก็ไม่ได้ดู
อืม อืม
soft ลงไปเท่าไหร่นะครับ
เพราะผมจำได้ในตอนประชุมที่เจนีวาเนี่ยคือต่างฝ่ายต่างลดกันมาก็คือต่างฝ่ายต่างเก็บไปคนละ10ถูกไหมคุณวิพงศ์
ใช่ใช่ครับผม
แต่รอบนี้ทำไมสหรัฐบอกว่าสหรัฐเก็บ50จีนเก็บแค่10แต่ว่ามันเจรจากันลงตัวได้ผมว่ามันแปลกมากเลยนะเป็นเหตุผลนี้ปะเลยทำให้ราคาทองคำเลยไม่ลงถูกปะ
ครับแต่ความจริงแล้วนะครับตัวภาษีเนี่ยผมว่าก็ยังอยู่ในเรทเดิมแหละแต่ว่าเหมือนคุณภาษีนะครับ ตัวคุณทรัมป์เนี่ยสื่อสารออกมาเป็น50เพราะว่าเขาเหมือนเอาตัวนู้นตัวนี้ตัวนี้มาบวกกันหลายๆตัวนะครับผมนะฮะ
อืม อืมอืมอืม
แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็เลยทำให้เฮ้ยนักลงทุนอ่านข่าววันนี้ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเยอะสูงขึ้นจังเลย
อืมอืม
นะครับนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ให้ตลาดนะครับมัน panic ปรับตัวขึ้นมานะครับ
อืม
แล้วที่สำคัญเองเนี่ยนะครับสงครามการค้าก็ยังดูแบบ ไม่ได้ดูแบบชะลอตัวหรือคลี่คลายลงนะครับสงครามทางภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยนะครับรัสเซียกับยูเครนก็ยังยิงกันอยู่เลยนะครับ
อ่าอ่าอ่า อ่าฮะ
และประกอบกับล่าสุดเมื่อคืนเนี่ยนะครับเพนทากอนนะครับสั่งโยกย้ายเจ้าหน้าที่ในอิหร่านนะครับ
อืม
ทำให้มองความตึงเครียดของสงครามเนี่ยมีสูงขึ้นในตะวันออกกลางนั่นเองนะครับภาพรวมแบบนี้นะครับก็ยังคงปะทุอยู่และยังคงทำให้ทองคำถูกซื้อในสถานะสินทรัพย์ต่อไปนะครับในระยะนี้นะครับยังมีหลายปัจจัยเลยนะครับที่ผมมองว่า
อืม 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 อืม
ยังหนุนทองคำต่อในระยะนี้นะครับ
คือ CPI เมื่อคืนที่ประกาศออกมาก็แสดงว่าในการประชุม
ครับ
เฟดสัปดาห์หน้านี่คือก็ยังคงดอกเบี้ยอยู่ถูกไหม
ใช่ครับใช่นะครับ
ยังไม่ลดเนาะยังไม่ลดเนาะ
ครับถ้า CME นะครับชี้นักลงทุนมองว่าน่าจะเป็นอีกทีกันยายนมากกว่าครับผม
กันยาเลยเนาะอือฮึ
ใช่เราจะน่าจะเห็นการตึงดอกเบี้ยลงไปก่อนนะครับ
อืม
แล้วก็ถ้าดูในส่วนของ Dollar Index ตอนนี้ 98.347 แล้ว
อืม
ยังอยู่ในเทรนด์ขาลงอย่างชัดเจนเลยของดอลลาร์นะครับ
อืม
ก็เลยมองว่าระยะนี้ทองคำนั่นแหละฮะน่าจะไปต่อได้อีกพักหนึ่งเลยนะครับตราบใดที่
อืม
ดอลลาร์ยังไม่สามารถกลับมายืนเหนือ100 ดอลลาร์ได้ใช่ครับ
100 ได้ จะถึง3,400พี่คุณมีพงษ์รอบนี้
ผมก็มองว่าถ้าดูในส่วนของกรอบนะครับกรอบคู่ขนานขาขึ้นเนี่ยนะครับเรามีการยก bottom มา3รอบแล้วนะครับรอบของการพักตัวล่าสุดนะครับที่ไปพักตั้งแต่บริเวณประมาณสัก
อืม
3,135 ดอลเนาะนะครับรอบนั้นเนี่ยไปทำจุดตรงโซนต่ำสุด
อืมอืม
ในช่วงนั้นนะครับ
ครับ
ในช่วงของวันที่15พฤษภาคมแล้วก็มีอีกรอบหนึ่งครับวันที่29พฤษภาคมเนี่ยนะครับตัวราคาทองคำเนี่ยไปทำ low แถวๆประมาณ 3,250 นะครับแล้วก็
อืม
ตัดมาอีกช่วง week หนึ่งนะครับเราจะเห็นว่าช่วงประมาณต้นมิถุนายนนะครับฐานของเขาเนี่ยก็อยู่แถวๆประมาณสัก 3,293 นะครับเราจะเห็นว่านะครับ
อืมก็คือยกโลขึ้นเรื่อยๆนะ
มันมีการยก low ขึ้นเรื่อยๆประกอบกับ
ครับ
high เนี่ยนะครับก็มีการยก high ขึ้นเรื่อยๆ
อืม
high ล่าสุดวันที่ 24 พฤษภาเนี่ยอยู่แถวๆประมาณ 3,366 high ล่าสุดนะครับที่ไป
ครับ
test ล่าสุดนะครับก่อนหน้านี้วันที่ 5 มิถุนายนอยู่ที่ประมาณ 3377 นะครับทั้งหมดทั้งมวลถ้าตีกรอบ
อืม
trend line ปุ๊บแล้วเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าตัวกราฟเนี่ยค่อนข้างจะเคลื่อนไหวในลักษณะ pattern เป็นกรอบคู่ขนานขาขึ้นเลยโดยมีจุดเป้านะครับอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับตรงกรอบนะครับอย่างน้อยๆเราอาจจำเป็นจะต้องเห็นประมาณ
อืม
3,400 นะครับถึงประมาณ 3,450 นะครับที่เราคาดว่าน่าจะไปชนกรอบตรงนั้นก่อนที่จะมีการพักยกลงมาอีกระลอกหนึ่งนะครับผมนะ
อืม อืมอืมอืม
ฉะนั้นผมยังมองว่าใครที่มีสถานะซื้อนะครับก็ยังคงมองเป้าหมายในโซนนั้นนะครับผมนะสำหรับเป็นเป้าขายสำหรับ week นี้
อืม
week หน้าได้ครับผม
แล้วถ้าเกิดคุณยังไม่มีวันนี้จะรับกันแถวไหนได้ครับคุณเมย์
ถ้าวันนี้นะครับ3377 3375ยังทะลุไปไม่อย่างยังไปไม่แข็งแกร่งพอนะครับ
อือฮึ
อาจจะเห็นการปรับตัวย่อลงมาก่อนนะครับอย่างน้อยๆนะครับอาจจะไป test บริเวณเส้นค่าเฉลี่ย50วันใน time frame ราย4ชั่วโมงซึ่งตรงนั้นเนี่ยนะครับจะมีโซนแนวรับที่น่าสนใจนะครับอยู่แถวๆประมาณสัก 3,350 ครับหรือราคาไทยอยู่ที่ประมาณ
อืม
51,600 บาทนะครับแล้วก็น่าจะตั้งจุด cut เอาไว้เนาะอยู่ที่ประมาณสัก 3330 3340 ราคาทองไทยอยู่ที่ประมาณ
อืม
51,500 ถึง 51,400 บาทนะครับผมมองว่าในระยะนี้นะครับผมถ้าเกิดว่ายังไม่หลุด 51,500 เนี่ยครับโอกาส run trend ต่อไปเนี่ยนะครับ
อืม
โอเคเลยแจ๋วเลยนะครับผมแต่ว่าถ้ามันหลุดจาก
อืม
51,500 เนี่ยอาจจะพักยกลงมาเก็บของถูกอีกนิดหนึ่งเพื่อไปเก็บของโซนถูกๆประมาณ 3,300 นะครับตรงนั้นราคาน่าจะเห็นราวๆประมาณ 51,000 ต้นๆได้นะครับผมฉะนั้นวันนี้ง่ายๆนะครับโฟกัสกันที่ประมาณแนวต้าน
อืม
3377 หรือที่ราคาฝั่งรับซื้อคืนราคาทองไทยประมาณ 51,750 บาท ถ้าทะลุตรงนี้ไปได้จะเปิดทางให้เขาไปสู่แนวต้านถัดไปก็คือนะครับอย่างน้อยๆอาจจะเห็นแวบๆ 3,400 นะครับผมนะดีไม่ดีอาจจะเบรกไปต่อ
อืม
แต่ถ้าเกิดไม่เห็นก็อาจจะเป็นการย่อตัว แต่ว่าก็ไม่ได้มองเป็นขาลง เพราะว่ายังอยู่ในกรอบคู่ขนานขาขึ้นอยู่นะครับจะเป็นการพักตัวเพื่อ
อืม อืม
run trend ขาขึ้นต่อครับผม
3,400เท่าไหร่ครับทองไทย
ครับ 3,400 ในส่วนของทองไทยอยู่ที่ประมาณ 51,900 นะครับถึงประมาณ 52,000 นะครับหากอิงจากเรทบาทซึ่งต้องบอกกันเลยว่าตอนนี้
อืม แข็งมาก
บาทแข็งเอามากๆนะครับผมนะเราอาจจะเห็นเฉียวๆนะครับหรือดีไม่ดีอาจจะเห็นแค่ประมาณ
ครับ อืม
51,900 นะครับ 52,000 ผมตีเผื่อเอาไว้เฉยๆครับผม
อืม ถ้าเกิดไปถึง3450นะเท่าไหร่ครับทองไทย
ครับ 3450 คำนวณคร่าวๆน่าจะอยู่ประมาณ 52,500 นะครับผม
อืม
นะฮะก็ถือว่าไม่สูงนะครับราคาจะน้อยกว่าเป้าที่เคยไปทำ
อืม
all time high ในรอบที่แล้วด้วยนะครับผมนะฮะ
อืม โอ้แต่รอบนี้บาทไม่ช่วยเลยเนาะ
บาทไม่ช่วยเลยครับ
เออเพราะว่าขึ้นมาถึง3,400แล้วเนี่ยเออทองไทยไปไม่ถึง52,000เลยนะรอบที่แล้วเนี่ยโอ้โหเกือบจ่อ55,000เลยถูกไหมคุณเบล
เงินบาท ใช่ครับ ใช่ครับ ตอนนี้เองเนี่ยในส่วนของเงินบาทอยู่ที่ประมาณ 32.45 นะครับ ซึ่งตอนเนี้ยเราก็มองว่าเฮ้ยถ้ามันปริ่มๆหลุด
อืม
33.30 เนี่ย เงินบาทเนี่ยอาจจะไหลต่อได้นะครับแบบนี้นะครับ
อืม
คนเทรดทองแท่งเนี่ยนะครับก็ <laughs> อาจจะได้เก็บกำไรไม่เยอะเท่าไหร่ในช่วงนี้นะครับ
ครับครับ อืมอืมอืม
เพราะว่าเงินบาทกับดอลลาร์ยังเป็นเทรนด์ขาลงทั้งคู่เลย
ครับ
นะครับ เงินบาทก็แข็งดอลลาร์ก็อ่อนนะครับ
ก็อ่อนอืมแล้วดัชนี
ครับ
PPI คืนนี้คุณเบพงศ์
PPI นะครับผมนะก็มองว่าคาดการณ์คืนนี้นะครับก็อาจจะมาสูงกว่าครั้งก่อนได้นะครับผมนะฮะทั้งตัว
ครับอืม
Core เอยแล้วก็ในส่วนของตัว จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ก็ถือว่าว่า
PPI อืม ก็ลดลง
ขอลดลงนะครับผมนะฮะ
อืมอืม
ปัจจัยนะครับผมนะก็เป็นปัจจัย
ตัวนี้เป็นแรงกดนะแรงกดทองคำตัวนี้
ใช่ ใช่ครับใช่นะครับผมนะฮะส่วนทองรอไปดูในส่วนของตะวันออกกลางก่อนว่าเออมันปะทุต่อได้ไหม
อืมฮึ แต่ก็ อืมอืม
นะครับผมนะถ้าปะทุต่อผมว่าไป 3,400 3,450ไม่ยากหรอกครับ
ไปต่ออืม อืม
นะฮะ
สงครามการค้านี่ผมว่าก็ต้องรอจีนเนาะสหรัฐประกาศฝ่ายเดียวว่าโอเคไปได้ดีไม่รู้จีนมอง <laughs> มองมุมเดียวกับสหรัฐหรือเปล่าเนาะคุณเบพงศ์ถูกไหม
อาใช่ใช่ครับผม
อืม
เพราะว่าคุณทรัมป์เองก็เกริ่นออกมาไว้ก่อนหน้านี้อยู่แล้วว่าโอ้โฮนะครับการคุยกับจีนเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับแล้วก็การเจรจาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับต้องใช้เวลาตั้ง2วัน <laughs> กว่าจะคุยกันได้
อืม เออ เนี่ยเขาจะผมว่าจีนก็มองนะว่าเก็บเหลือแค่ฝั่งละ10แต่พอทำบวกนู่นบวกนี่บวกนั่นเข้ามาอ้าวจีนเก็บจีน50แล้วละอะไรอย่างเงี้ย
นะครับแล้ว อา อาเริ่ม เดี๋ยว อา
ผมว่าจีนก็คงงงกันนะว่าโอ้มาจากไหนวะ
เออ เออแทนที่มันจะดูแบบคลี่คลายลงแต่ปรากฏว่าเฮ้ย
<laughs> ใช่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 
ทำไมมาเรียกเก็บฉันเพิ่มล่ะนะครับผม
เออเออ
ดีไม่ดีเดี๋ยวจีนนะครับจะอดทนไม่ได้ไหวเดี๋ยวอาจจะ
อ่า
ขึ้นจากอะไรนะจาก10%เป็น20%หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ผมกลัวเขาจะล้มไอ้ผลการเจรจาล่ะสิว่าโอเคถ้าเกิดสหรัฐคิดอย่างนี้งั้นก็ยกเลิกผลการเจรจาผมว่าอย่างเงี้ยทองก็ไปไกลเหมือนกันนะคุณวีพงศ์ถูกไหมฮะ
อา โอ้โฮไปเลยครับผมใช่ใช่ครับผม
อืม
นะฮะถ้าดูจากตัวเลขแล้วเนี่ยนะครับ เรายังเห็นว่าภาพรวมของ Central Bank เนี่ยยังตุนทองคำอยู่เลย
อืม ครับ
นะครับผมนะฮะ
อืมฮึ สัปดาห์นี้ไงก็ให้ปิดเขียวไว้ก่อนนะคุณวีรพงษ์นะถูกไหมเพื่อเป็นแนวโน้มดีๆสัปดาห์หน้าต่อถูกไหม
ใช่ครับ เพราะว่าถ้าเกิดดูในส่วนของ time frame week สัปดาห์นี้เนี่ยทรงดีกว่าสัปดาห์ที่แล้วมากๆแล้วก็
ครับอืมอืม
ทรงยังมีการยก bottom อยู่นะครับ
ครับ
มีสิทธิ์ลุ้นนะครับแนวต้าน 3,400 นะครับ อย่างน้อยๆ
อืม
หรือไปจ่อแนวต้านเดิมที่เคยทำให้ไว้ก่อนหน้านี้แถวๆประมาณ
อืม
3,434 จะมองกรอบประมาณเท่านี้ก่อนนะครับผม
อืม อืมอืมโอเคได้ครับขอบพระคุณครับคุณวีรพงษ์ครับ
ครับ ครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ